มาดูสเปคชุดนี้ครับผมกับราคาย่อมๆครับ ชุดนี้ได้ไปครับเบสสิบห้านิ้วสองใบแบบแน่นๆไปเลยครับชุดสองคูณสองเสียงกลางครับก็เป็นสิบสองนิ้วอีกสองใบสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วย Power Mix หนึ่งตัวครับ Power Mix ตัวนี้มีครบทุกอย่างครับฟังก์ชันบลูทูธฟังก์ชัน อี คิว ฟังก์ชัน Effect ครับตัวนี้พัฒนาเป็น Effect แล้วนะครับผมครับแล้วก็ อี คิว ครับก็สามารถแบ่งเป็นสองช่องกันหนึ่งครับเบสกลางกันเลยสำหรับ อี คิว ตัวนี้ครับผมครับชุดแรงๆแบบนี้ครับเชื่อไหมครับผมราคาไม่แรงเลยครับผมแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกนะฮะครับผมย้ำนะครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับชุดนี้ถือว่าเบสสิบห้ากลางสิบสองนิ้วแบบอิ่มไปเลยครับมาดูกันครับว่าทำไมชุดนี้ถึงราคาถูกครับผมนี่ครับเปลี่ยนแค่ดอกสิบสองนิ้วมือสองใส่ครับทั้งชุดใหม่ทุกอย่าง mix ดอกเบสดอกแหลมตู้ใหม่บทมือสองแค่ดอกสิบสองนิ้วนี้เท่านั้นนะครับผมชุดนี้มีสี่ชุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าตู้สิบสองนิ้วตัวนี้เรามีจำกัดนะครับผมครับเสียงกลางสิบสองนิ้วถึงแม้จะเป็นดอกมือสองเปลี่ยนวอยเราก็เปลี่ยนวอยใหม่ให้สำหรับตู้นี้ครับผมพร้อมด้วยตู้กลางนี่สิบสองนิ้วไปด้วยหนึ่งใบนะครับผมตู้กลางก็เป็นงานไม้อัดแท้ไม้อัดสิบห้ามิลกันเลยทีเดียวครับผมพร้อมด้วยดอกแหลมครับนี่เป็นปากเป็ดกันเลยรับรองว่าได้เสียงคมชัดแน่นอนครับตู้กลางใบนี้ถ้าใครอยากได้พร้อมดอกพร้อมแหลมอย่างใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมครับสินค้ามีจำนวนจำกัดสนใจรีบสั่งจองกันเลยครับมีแค่ยี่สิบใบเท่านั้นสำหรับเสียงกลางตัวนี้ครับผมไปมาฟังเสียงกันชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเป็นยังไงครับไปทดสอบกัน
ชุดนี้ซึ่งเป็นลายพินลายยาวนะครับผม จากหัวหน้าผู้นำทีมงาน รถแห่ผู้ไทยเรคคอร์ดครับผม เสียงพิณหวานๆครับพี่น้อง ต้นตรับจากบ้านกุดว่า อปอนใจงามๆเด้อพี่น้องเด้อ ชิเฮ้ย
การทดสอบฟังเสียงถือว่าคุ้มมากสำหรับชุดนี้ราคาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับนี่ครับข้อดีของ mix ตัวนี้ก็คือข้างหนึ่งสามารถเป็นเบสได้ข้างหนึ่งเป็นกลางได้ถือว่าแจ๋วมากครับผมดอกเบสก็ทำงานเบสดอกกลางก็ทำงานกลางพร้อมด้วยตู้ครับชุดนี้เป็นเบสสองคูณสองนะครับผมครับตู้เบสก็เป็นเบสสิบห้านิ้วดอกใหม่ครับตู้กลางตู้ใหม่แหลมใหม่แค่ดอกมือสองอย่างเดียวครับด้านหน้าเขายังเป็นตะแกรงปั๊มด้านข้างครับก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานง่ายๆครับเห็นไหมครับมีหูจับครับสามารถยกพกพาในบ้านนอกบ้านได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับอยู่ในครัวเรือนก็ฟังในบ้านมีเพื่อนมาครับก็สามารถยกมานอกบ้านเปิดได้เลยได้ความแรงๆในสำหรับตัวนี้เพราะว่าชุดนี้เป็นสองคูณสองครับผมครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ราคาโดนใจมาก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมส่งฟรีถึงหน้าบ้านจ่ายเงินแค่นี้สินค้าถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนครับชุดนี้มีแค่สี่ชุดโปรโมชั่นเท่านั้นรีบสั่งจองเข้ามาได้เลยครับผมคุณครับผม